โอเคครับผมกลับมาอีกครั้งครับสำหรับในคลิปที่ สอง ของการสร้างประโยคที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ past simple tense นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงการสร้างประโยคบอกเล่าธรรมดาใช่ไหมฮะว่าทำอันโน้นทำอันนี้ทำอันนั้นเมื่อในอดีตใช่ไหมฮะต่อไปเราจะพูดว่าไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำบ้างละเมื่อวานนะไม่ได้กินข้าวเมื่อวานเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำเวรใช่ไหมเมื่อวานน่ะฮะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะใครยังไม่ได้ส่งงานบ้างอย่างเงี้ยฮะไม่ได้ทำนะฮะในอดีตก็มีเหมือนกันนะฮะเป็นการสร้างประโยคที่มีคำว่าไม่นั่นเองนะฮะไม่ได้ทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ในอดีตคล้ายๆเดิมครับครั้งที่แล้วนะครับเราใช้ verb to do มาช่วยใช่ไหมจำได้ใช่ไหมใน present simple เนี่ยเราใช้ do กับ does มาช่วยแล้วก็เติม not ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับเราก็ใช้ verb to do มาช่วยครับแต่ verb to do เนี่ยจะกลายเป็น do เป็น does ไม่ได้แล้วเพราะเพราะว่า do กับ does เนี่ยใช้ในเหตุการณ์ปัจจุบัน เราต้องเปลี่ยน do กับ does ให้เป็นอดีตครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น did ไม่ว่า do หรือว่า does สุดท้ายมาเป็นอดีตก็คือคำคำเดียวคือคำว่า did นะครับ เรามาดูกันครับ We did not have a homework in this week. เราไม่มีการบ้านในอาทิตย์นี้ Let's play game. อาทิตย์นี้ไม่มีการบ้านเลย เล่นเกมกันเถอะ Mike woke up late. Oh sorry Mike woke up late. Mike ตื่นสายนะฮะ ไม่ได้เป็น wake up แล้วนะฮะ เป็น woke ครับ เป็นช่องอดีตของ wake นะฮะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว Mike ตื่นสาย Mike did not cook the breakfast in this morning. Mike ไม่ได้ทำอาหารเช้าในตอนเช้านี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช่ did not เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะมีคนเดียวหรือสองคนก็ใช้ did หมดนะครับ ไม่เหมือนกับประโยคของทางฝั่งปัจจุบันใช่ไหม present ที่ว่าคนเดียวใช้ does มากกว่าหนึ่งคนใช้ do ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับคำนี้ครับ I did not like the broccoli when I was young. ฉันไม่ชอบบรอกโคลีตอนที่ฉันยังเด็ก เห็นไหมฮะ เราพูดถึงตอนที่ฉันยังเด็กไม่ชอบ did และเติม not ครับ แล้วก็ like เอ๊ะ ทำไมคำนี้ไม่เปลี่ยนเป็นช่องสองล่ะ like ทำไมไม่เป็นช่องสองล่ะ ทำไมไม่เป็นอดีตล่ะ cook ก็ไม่เห็นมี ed เลย have ก็ไม่เปลี่ยนนี่ครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ นะครับ เราใช้คำว่า did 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 นะครับ อืม โอเค เมื่อเราสร้างประโยคปฏิเสธนะครับ เราก็จะใช้ verb to do verb to do เปลี่ยนเป็น did แล้วก็เติม not ตามหลังเข้าไปนะฮะไม่ว่าจะมีคนเดียว มินนี่มีคนเดียวก็เป็น did we มีหลายคนก็เป็น did they มีหลายคนก็เป็น did แต่ go ไม่เห็นเปลี่ยนเป็น went เลยอ่ะ have ไม่เป็น had ล่ะ eat ไม่เปลี่ยนเป็นช่องสองอ่ะ ไม่มี ate เลยล่ะ ดูนะครับ ถ้าเกิดประโยคปฏิเสธมันมี did อยู่แล้วนะฮะ do เปลี่ยนเป็น did อยู่แล้ว does เปลี่ยนเป็น did อยู่แล้วนะฮะ verb to do เปลี่ยนเป็นช่องสองให้แล้ว ดังนั้นคำว่า go ไม่ต้องเปลี่ยน เห็นไหมฮะคำว่า does เปลี่ยนเป็น did ให้แล้วคำว่า do เปลี่ยนเป็น did ให้แล้วคำว่า do เปลี่ยนเป็น did ให้แล้ว ประโยคนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่พอขึ้นประโยคใหม่เห็นไหมจบประโยคปุ๊บ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ มันไม่ต่อเนื่องกันนะฮะ เห็นไหมฮะ ฉันไม่ได้ซื้อตั๋ว I did not have the ticket ฉันไม่มีตั๋ว at that time ในตอนนั้นเห็นไหมฮะ ดังนั้นนะตอนนี้หมดประโยคแล้วนะครับ ดังนั้น we bought เห็นไหมฮะ bought มาจากคำว่า buy ครับ buy แปลว่าซื้อ bought เป็นอดีตของ bought bought เป็นอดีตของ buy นะ ก็ต้องเปลี่ยนอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละส่วนของประโยคนี้แล้วนะฮะ ประโยคนี้ก็คือไม่มีตั๋วตอนนั้น เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่เปลี่ยนเป็นช่องสอง ไม่เปลี่ยนเป็นอดีต เพราะว่าคำว่า do เปลี่ยนเป็น did ให้แล้วนะฮะ ส่วนขึ้นประโยคใหม่นะ ประโยคใหม่ก็คือเราเลยซื้อตั๋วที่หน้าประตูสวนสัตว์ อันนี้ฮะ ผ่านมาแล้ว buy เปลี่ยนเป็น bought นะฮะ โอเค Nana did not come to school Nana ไม่ได้มาโรงเรียน เห็นไหมฮะ ไม่ได้มา did not มา come ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะอันนี้เปลี่ยนให้แล้ว เป็นอดีตให้แล้ว She was sick yesterday เธอป่วยเมื่อวาน เห็นไหมฮะ is เปลี่ยนเป็น was was เนี่ยเป็นอดีตของ is นะฮะ ประโยคนี้นะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย อันนี้เปลี่ยนให้แล้ว อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับครู ไม่ใช่ครับ มันคนละประโยคกันเห็นไหมมันมีจุด full stop นะครับ อันนี้โทษทีนะ มันเป็นกราฟิก ความจริงจุด full stop ต้องอยู่หลังตรงนี้เนาะ โอเคเฮ้ยเรามาลองสร้างประโยคดูนะฮะ ว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้อะไรเนี่ย Mark ไม่ได้ clean clean คือทำความสะอาดเนาะ Mark was so busy last week Mark ทำไมฮะ Mark เนี่ยมีสภาพที่ยุ่งมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็เลยไม่ได้ทำความสะอาด his room ห้องของเขา ภาษาอังกฤษเนี่ยเรามาลองทำทีละตัวเลย ไม่ได้ครับใช้ verb to do เข้ามาใช่ไหม Mark เนี่ยมีคนเดียว does ใช่ไหมฮะ แต่เนื่องจากมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เราจะใช้เหมือนตอนนั้น do กับ does ไม่ได้ละ เราต้องเปลี่ยน do does ให้เป็นอดีตครับ อดีตของ do does ก็คือคำว่า did นะครับ จากนั้นก็ใส่คำว่า clean เติม ed ไหม เติมเป็นอดีตอีกไหม ไม่ต้องครับ clean ก็เป็นปกติของเขานะฮะ เพราะคำว่า do คำว่า does เปลี่ยนเป็น did เปลี่ยนเป็นอดีตให้แล้ว คำนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหมเริ่ม get แล้วใช่ไหม get แล้วใช่ไหมเรามาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับแซมครับนี่คือแซมเราจะบอกว่าแซมเนี่ยไม่ได้เล่นกีตาร์แต่แซมเนี่ยเล่นเปียโนที่คอนเสิร์ตแซมไม่ได้เล่นกีตาร์นะครับแซมนะครับเป็นผู้ชายนะครับขออภัย He played piano in the concert. เขาเล่นเปียโนในคอนเสิร์ต เติม ed เนาะกลายเป็นอดีต เพราะนี่เราพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะฮะ คอนเสิร์ตนี้ผ่านมาแล้วนะฮะดังนั้น play ก็เป็น ed เราคราวนี้เราบอกไม่ได้ โอ้ยแซมไม่เล่นกีตาร์นะ แซมเล่นเปียโนไม่ได้นะฮะ ปกติเราใช้ do หรือไม่ก็ does ใช่ไหมฮะ ในการบอกว่าไม่ do not does not มันเป็นอดีตครับ มันเป็น do กับ does ไม่ได้ ช่อง สอง ช่องอดีตของเขาก็คือ did จากนั้นตามด้วย not จากนั้นตามด้วยคำว่าเล่นครับ ไม่แล้วก็เล่น play อ่า play เติม ed ไหม เป็นอดีตไหม ไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนเป็นอดีตให้แล้วนะฮะ did do กับ does เปลี่ยนเป็นอดีตให้แล้ว Sam did not play guitar นะครับ He played piano in the concert นะฮะ แซมไม่ได้เล่นกีตาร์ เขาเนี่ยเล่นเปียโนในคอนเสิร์ตนะเออโอเคอีกประโยคนึงครับ เด็กชายคนนี้ครับ น้องชายครับกับตัวผมเองนะฮะ my brother and I น้องชายกับผม ไม่ได้ทำไมฮะ ไม่ได้ move ไม่ได้ย้ายไปแคนาดานะ ไม่ได้ย้ายไปแคนาดาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะ นะครับ ไม่ได้ย้าย ก็ต้องเอา verb to do มาช่วยเนาะ เหมือนอย่างที่สอนเมื่อกี้ ไม่ do ก็ does ใช่ไหมฮะ แต่ประเด็นนะครับมันเป็นอดีตเนาะ ห้า ปีที่แล้ว เรากำลังพูดถึงว่า พูดถึงเรื่องอดีตอะไม่ได้ทำในตอนอดีตแล้วนะ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นอดีตครับ do กับ does อดีตของมันคือ did จากนั้นครับ move ครับ move เป็น ed ไหม ไม่ต้องนะครับ เขาเปลี่ยนเป็น did ให้แล้วนะฮะเขาเปลี่ยนเป็นอดีตให้แล้ว ประโยคนี้มีกริยาที่เปลี่ยนเป็นอดีตให้แล้ว ดังนั้นกริยาตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคนะเฮ้ยเราก็จะได้เป็น my brother and I did อ่าเราลืมคำว่าไม่ครับ not move to Canada sorry ครับ My brother and I did not move My brother and I did not move to Canada five years ago.
นะครับ น้องชายกับผมไม่ได้ move ไปที่แคนาดาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราเห็นได้ว่า ประโยคปฏิเสธก็คือการเอา verb to do มาใช้นะฮะ แต่ประเด็นนะครับ verb to do นั้นต้องเปลี่ยนเป็นอดีต อดีตของ verb to do ก็คือ did นะฮะ ก็ตามด้วย not เหมือนกันนั่นเลยฮะ did not ไม่ได้ทำอะไรก็เติมกริยาต่อไปนะฮะ โอเคนะ ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ลองดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เราเจอกันในครั้งหน้าครับ เป็นการสร้างประโยคคำถามว่าใช่หรือไม่ในอดีตนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม